สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้จะไปหาปู่578 หรือว่าปู่ใจดีของเฮาเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ปากคือซีดแถวว่าถ้าเมื่อกี้ไปเอาหวยพระอาจารย์ต้นเศรษฐี เพิ่นไก่ 0868 เนาะค่ะ 268 ล่าสุดกับ 66 กับ 65 ข้างล่าง บ่ได้ซื้อเด้ล่ะสองตัวนี้ 65 กับ 66 บ่ได้ซื้อเด้ โอ้ ไปซื้อตั้ง 68 เนาะค่ะ เลขลับวงในมาแล้วค่ะ ของปู่ 40 เนาะ 539 กับประหัตไปเอา เบิ่งในคลิปประหัต 539 กับ 39 กับ 49 ค่ะ 39 49 เลขลับวงใน วงในมาจากไสเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นเลขดัง เจ้าของไว้สิถูกแล้วเนาะ ไปฟังของปู่ 578 นำกันค่ะว่า เลขผูกคอน่ะสิได้ตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นนัดมื้อนี้เนาะ นัดมื้อนี้เดี๋ยวเจ๊แดงไปตามให้ อาจสิบ่มีการถ่ายทำเพิ่นเนาะ อาจสิบ่มีการถ่ายทำ อาจสิเอาแต่ตัวเลข ต้องไปถามเพิ่นก่อน ถ้าเพิ่นให้ถ่ายก็ถ่าย ถ้าเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็ เฮาก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ กำลังเดินทางออกจากปู่ ออกจากพระอาจารย์ต้นเศรษฐีแล้วเนาะค่ะ ท่านผู้ชม อาจารย์ต้นเศรษฐีก็ให้ 268 68 08 นะคะ 66 กับ 65 ข้างล่างคือบ่ได้ซื้อว่ะเนาะ โอ้ยเนาะ ใกล้สิถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม ไปฟังปู่นำกัน เพิ่นจะให้ถ่ายบ่ บ่ให้ถ่ายก็สินำมาเว้าเนาะ เลขเชือกผูกคอเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย วันสุดท้ายก็ยังตามให้ท่านผู้ชม รอหวยปู่ดำก็ประมาณเที่ยงเด้อค่ะ เที่ยงปู่ดำร่างทรงเด้อค่ะ ร่างทรงเพิ่นสิได้ตัวใดก็สินำมาบอกเนาะค่ะเนาะ โอเค ขอบคุณกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สนใจก็ทักครีมก็ทักมาค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นในหน้าจอเนาะ ครีมหน้าสวยหน้าใสเหมือนเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ ต้องว่าเหมือนเจ๊แดง ไปเอาหน้าตาเจ้าของขายนี่แหละ เจ้าของใส่เองขายเองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ใช้ดีแล้วบอกต่อเนาะ ผลิตภัณฑ์แคร์ยูสกิน ยูแคร์สกินอย่างนี้แหละ อ่านกลับหน้ากลับหลัง ไนท์ครีม เดย์ครีมนะคะ เพราะอย่าเว้าหลาย ไปฟังตัวเลขเนาะค่ะเนาะ มาถึงแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม มาถึงแล้ว เพิ่นสิอยู่ที่ศาลก็เงียบเหงาอยู่ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้มา เพิ่นให้ถ่ายบ่ บ่ให้ถ่ายบ่
อย่าเข้าไปใกล้นะ
อย่าเข้าไปใกล้ ก็สิออกไปอยู่ มาเอาแต่หวยผูกคอล่ะค่ะ เอาแต่หวยผูกคอเนาะค่ะเนาะ ของอันร่างทรงปู่ดำ เฮาก็สิไปถ่าอยู่ร้านค้าเพิ่นคือเก่าเนาะ
26 นี่สวยมาก โอ้ เขาก็เลขหนูเลย
06 เอา 406
มันก็มี 75
ว่าบ่นี่
นี่ล่ะ
59
นี่ว่าเสื้อพ่อแน่
59 นี่ซื้อไว้ละเนาะค่ะ
เอา
ไปได้ปู
รวยๆ เป็นเศรษฐี
เอา
เด้อ
รวยๆ รวย
406
55
ไทยมา
406
ไทยเอาเจแดงโฆษณาถามเพิ่นไปพร้อม
26 755 กับ 59 จากปู่ใจดีเนาะครับเนาะ ปู่ใจดีเนาะ
ปู่ใจดี
โอ้ เห็นหน้าปู่แวบๆ
คนมีแต่คนขึ้นฮอดเด้กับปู่ อยากฟังเสียงปู่
แม่นอยู่ปู่
บ่ล่ะ
เนาะ
นี่ครับผม
เจแดง
แคปหน้าจอครับผมนี่ มักกะซื้อตามเนาะครับเนาะ บ่มักกะผ่านได้ครับผม
เบิ่ง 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 เพิ่นทำช่องทำข่าวเบิ่งพุ่นน่ะแต่ละคน โอ้
โอเคปู่ โอเค ครับผม
ขอบคุณ สาธุค่ะ
สาธุนะครับ
จากปู่ใจดีเนาะครับเนาะ เป็นไงเห็นเลขแล้วคุณแม่
มากครับผม
โอ้ย บ่ทันได้ซื้อนะ 06 ซื้อแต่ 07 08
มึงกดกล่องอยู่ปู่ เดี๋ยวปู่
ปู่ ปู แล่น แล่นนำเลย
บาดนี่ บอกแล้ว
กล้องบ่กดเหรอฮะ
สรุปแล้วเลข เลขเพิ่นว่าเลขมีที่มา บ่ให้ว่าเลขกันอิหยังก็
เออ เลขมีที่มา เลขมีที่มา แค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมที่ผู้ท่านผู้ชมรอคอยเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชมในบัดนี้
ขอดีนำกันได้คลิปนี้ล่ะ เอามันเต็มที่รถนะ บริการทำงานของเพิ่นครับท่านผู้ชม
ประหัดแล่นนำปู่ เอามาพี่ประหัด
เจแดงพาหัดชาแนล
ลืมกดพี่
คู่ละ 1,200
ลืมแล้วไปฝากกระเป๋านี่กระเป๋าเด็ก
เออ นั่น
ว่างไว้
โอ้
เพิ่นเสียไปก่อนเนาะ เอา เฮาก็สิไปรอ
เฮารอ
เฮาสิไปรออยู่ข้างนอกเนาะ
แม่ให้มันรอกินก๋วยเตี๋ยวปะ เฮาปะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว ให้เพิ่นอยู่เงียบๆ เพิ่นสิเอาเลขค่ะท่านผู้ชม เฮาสิออกจากวัดค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ให้ร่างทรงเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ ถ้าเพิ่นเนาะ เฮาก็สิออกจากวัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาก็ได้กันละค่ะท่านผู้ชม เฮาสิออกจากวัดไป ให้แม่ร่างทรงเพิ่นอยู่อย่างสงบเนาะค่ะ ให้บ่ต้องมีไผ เฮาออกไปรออยู่ข้างนอก <laughs> ประหัด ประหัดลืมเปิดคลิป เฮ้ย
ลืมกดกล้อง
ลืมกดกล้อง นี่แล่นนำปู่ค่ะ นี่ละเลขท่านผู้ชมที่รอคอยเนาะค่ะเนาะ จากปู่ใจดีของเฮา ปู่เพิ่นก็ใจดีอีหลีล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้าจะซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ สั่งได้ ถูกหวยแล้วสั่งเลยค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามเจ๊แดง กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทุกช่องทางเนาะ ดอลลาร์เป็นคนขับรถให้ค่ะ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องดอลลาร์นะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ เนาะค่ะ ร้านเจ๊แดงละ แล้วก็พหัสเดือนสกาว เขาก็เป็นช่องใหญ่แล้วเนาะ ฝากติดตามให้กำลังใจทุกช่องทาง ช่องเพชรพารวย ช่องใหม่ๆ เนาะค่ะ ผู้ที่ทำงานแทนเจ๊แดงกะเฒ่าแล้วเนาะค่ะ ดอลลาร์ลอยกัน <laughs> ขี้คร้านแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม ขี้คร้านแล้วเด้ เจ๊แดงนี่ ถูกรางวัลที่ 1 นี่ก็สิขี้คร้านนะ ไปพาดอลลาร์ออกหาหวยเนาะค่ะ พาดอลลาร์ไปนำพหัสเดือนสกาวบ่ทันเขาอยู่ ไปกับดอลลาร์ใจเย็นใจดี บริการทุกที่นะคะ ให้กำลังใจกัน เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮาสิไปรออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ให้แม่ร่างทรงเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นได้แล้วจั่งสิเอามาฝากเนาะค่ะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ รอๆ เนาะค่ะเนาะ
26 นี่สวยมาก โอ้ เขาก็เลขหนูเลย
06 เอา 406
มันก็มี 75 พร้อม นี่ล่ะ
59
นี่ว่าเสื้อพ่อแน่
59 เนาะ ซื้อไว้ละเนาะค่ะ
เอา
จะได้ปู
รวยๆ เป็นเศรษฐี
เอา
เด้
รวยๆ รวย
406
55
ใช่ไหม
406
ใครเอาเจ๊แดงโฆษณาถามเพิ่นไปพร้อม
26 755 กับ 59 จากปู่ใจดีเนาะครับเนาะ ปู่ใจดีเนาะ
ปู่ใจดี
โอ้ เห็นหน้าปู่แวบๆ กันดู
คนมีแต่คนขึ้นฮอดเด้กับปู่ อยากฟังเสียงปู่
แม่นอยู่ปู่
โอ้ บ่ล่ะ
เนาะ
นี่ครับผม
เจ๊แดง
แคปหน้าจอครับผมนี่ มักกะซื้อตามเนาะครับเนาะ บ่มักกะผ่านได้ครับผม
เบิ่ง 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 เพิ่นทำช่องทำข่าวเบิ่งพุ่นน่ะแต่ละคน โอ้
โอเคปู่ โอเค ครับผม
ขอบคุณ สาธุค่ะ
สาธุนะครับ
จากปู่ใจดีเนาะค่ะเนาะ เป็นไงเห็นเลขแล้วคุณแม่
มากครับผม
ฮะ
โอ้ย บ่ทันได้ซื้อนะ 06 ซื้อแต่ 07 08
มึงกดกล่องอยู่ปู่ เดี๋ยวปู่
ปู่ ปู่ แล่น แล่นนำเลย
บาดนี่ บอกแล้ว
กล้องบ่กดเหรอฮะ
เอ้า สรุปแล้วเลขปู่ เลขเพิ่นว่าเลขมีที่มา บ่ให้ว่าเลขกันอิหยังก็
เออ เลขมีที่มา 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 แค่นี้ล่ะ ค่ะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมรอคอยเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชมในวันนี้
เขาดีนำกันได้คลิปนี้แหละ เอามันเต็มที่รวดนะ บริการทำงานของเพิ่นครับท่านผู้ชม
ประหัสแล่นนำปู่ เอามาพี่ประหัส
สวัสดีครับ
เจ๊แดงพหัสแชนแนล
ลืมกดผิด ลืมแล้วไปฝากกระเป๋านี่กระเป๋าเด็ก
เออนั่น
ว่างไว้
โอ้
เพิ่นเสียไปก่อนเนาะ เอาเฮาก็สิไปรอ
ของที่เฮารอเฮา
เฮาสิไปรออยู่ข้างนอกเนาะ
แม่ให้มันรอกินก๋วยเตี๋ยวปะเฮาปะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวให้เพิ่นอยู่เงียบๆเพิ่นสิเอาเลขค่ะท่านผู้ชมเฮาสิออกจากวัดค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ให้ร่างทรงเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะถ้าเพิ่นเนาะเฮาก็สิออกจากวัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาก็ได้กันละค่ะท่านผู้ชมเฮาสิออกจากวัดไปให้แม่ร่างทรงเพิ่นอยู่อย่างสงบเนาะค่ะให้บ่ต้องมีไผเฮาออกไปรออยู่ข้างนอก <laughs> ฟาหัดฟาหัดลืมเปิดคลิปเฮ้ย
ลืมกดกล้อง
ลืมกดกล้องได้แลนน้ำปูค่ะนี่ละเลขท่านผู้ชมที่รอคอยเนาะค่ะเนาะจากปู่ใจดีของเฮาปู่เพิ่นก็ใจดีอีหลีล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้าจะซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะสั่งได้ถูกหวยแล้วสั่งเลยค่ะขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามเจ๊แดงกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทุกช่องทางเนาะดอลลาร์เป็นคนขับรถให้ค่ะ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องดอลลาร์นะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆเนาะค่ะร้านเจ๊แดงละแล้วก็พหัสเดือน19เขาก็เป็นช่องใหญ่แล้วเนาะฝากติดตามให้กำลังใจทุกช่องทางช่องเพชรพารวยช่องใหม่ๆเนาะค่ะผู้จีทำงานแทนเจ๊แดงกระเถาแล้วเนาะค่ะดอลลาร์ลอยกัน <laughs> ขี้ข้านแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมขี้ข้านแล้วเด้เจ๊แดงนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ก็สิขี้ข้านนะไปพาดอลลาร์ออกหาหวยเนาะค่ะพาดอลลาร์ไปนำพหัสเดือนจะกล่าวว่าท่านเขาดอกไปกับดอลลาร์ใจเย็นใจดี บริการทุกที่นะคะให้กำลังใจกันเอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮาสิไปรออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวให้แม่ลางส่งเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นได้เหลือจังเสียวมาฝากเนาะค่ะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะล่อๆเนาะค่ะเนาะ